พยายามทดลองทำสิ่งใหม่ก็คือว่าเอาผ้ามาคลุมดินเนาะ ดูดิข้าวโพดหลากสีนะคะ สีสวยจนน่ากลัวมาก
Let's do. Coco. Oh.
เลยสงสัยเพราะว่าน้ำไม่พอมันถึงหวานเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มและทีมในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้เราก็พยายามทดลองทำสิ่งใหม่ก็คือว่าเอาผ้ามาคลุมดินเนาะนี่นะคะส้มกับทีมก็พากันเจาะรูเองนะคะ เจาะที่บ้านนะคะนี่ตอนนี้ทีมกำลังช่วยส้มแหละปูไปตรงนู้นนะคะ ตอนนี้ส้มทำอะไร เอาดินมาถมค่ะทุกคน วันนี้เรามีภารกิจหลายอย่างเลยก็คือต้องเก็บผักด้วยนะคะ ต้องเก็บผักไปขายด้วย แล้วก็ต้องปูผ้าให้เสร็จส้มต้องเป็นคนปลูกต้นหอมนะคะอันนี้ส้มจะปลูกต้นหอมอยู่ตรงนี้เนาะป๊าป๊าสวัสดีครับ <laughs> ว่ายสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย ในเวลาไม่กี่นาทีหมายถึงว่าประมาณ 30 นาทีนะคะ ส้มใช้เวลาไอ้กลบดินใส่ผ้ายางผ้าคลุมดินตรงนี้เนาะด้วยจอบเนี่ยแหละค่ะ ทีมเป็นคนดึงให้นะคะ และตอนนี้เขาไปเก็บถั่วแล้วทำเสร็จแล้วนะคะทำคือมันไม่ได้ยากเนาะทุกคน อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แต่ว่ามันก็ออกมาได้ดีอยู่ ไม่ได้บอกว่ากลบยังไงนะคะ ก็คือใช้จอบนี่นะถ้าไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็คือใช้จอบแล้วก็ตามร่องตรงนี้เลยนะคะนี่ก็คือกลบดินแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาเท้าเหยียบผ้ายางมาเรื่อยๆให้มันตึงเนาะนี่กล้องอาจจะขยับบ้างนะคะ เพราะว่าทั้งถือทั้งสอนวิธีทำข้างในนี้จะมีสายยางน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ชุบชื่นพร้อมปลูกแล้ว นี่เห็นไหมเจาะรูได้แล้ว ตอนนี้ส้มจะปลูกต้นหอม นี่ค่ะ พร้อมปลูกแล้ว นี่จ้า มันไม่ได้สวยนะคะ รูก็ยังไม่ได้ตรงกันเสมอเดะนะคะ แต่ว่า <laughs> ก็ใช้แรงงานคนไม่ได้ใช้แรงงานเครื่องจักรเนาะก็เลย ไม่ค่อยได้ตรงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ไม่เป็นไร ตรงกลางนี้ส้มก็จะเอาไว้ที่เดินเนาะเก็บผักได้เลยตรงนี้อะดูซิว่าลมมาพายุมาหน้าหนาวมันจะปลิวผ้ายางไปไหมส้มคิดว่าคงไม่ปลิวหรอกนี่เรื่อยๆเรื่อยๆได้เลย ส้มปลูกต้นหอมเหนื่อยนะคะ ก็เลยมาพักเหนื่อย แอบดูทีมจ้า ต้นหอมของส้มยังปลูกไม่เสร็จหรอกทุกคน เดี๋ยว <laughs> วันหลังค่อยมาปลูกใหม่ค่ะ มาแอบดูทีม ทีมเขามีความที่แบบว่าชอบเก็บถั่วฝักยาวมาก คือใช้เวลานานมากในการเก็บถั่วฝักยาว ส้มเคยถามเขาว่าคุณชอบเก็บถั่วฝักยาวไหม เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้ชอบนะ แต่ว่าใช้เวลานานมากเลย ระหว่างที่ส้ม แอบดูทีมนะคะ ส้มก็มาดูข้าวโพดทุกคน ข้าวโพด decoration Halloween หมายถึงตกแต่งฮาโลวีนนะคะ ดูดิข้าวโพดหลากสีนะคะ สีสวยจนน่ากลัวมากๆเลย ใหญ่ใหญ่มากๆด้วยเห็นไหม <laughs> ตะกร้านี้ก็จะเป็นพวก อันนี้เขาเรียกว่า winter melon นะคะ พวกฟัก มันมีฟักแฟงเนาะ ฟักทอง แตงกวา อันนี้ lemon cucumber นะคะ ส้มเห็นคุณยาย landlord ก็คือเจ้าของที่ที่ส้มเช่าตรงนี้นะคะ เขามาดูผักเพราะว่าเขาสั่งผักไว้ค่ะ นางมาจากที่ไหนก็ไม่รู้วันนี้ออกไปข้างนอกมา พาหมามาด้วย4ตัวเลย ก็คือหมาของนางทุกตัวจะเป็นหมาที่นางอุปถัมภ์มาเลี้ยงเป็นหมาพิการทั้งหมดเลยนะคะ ว้าว ทีม got a lot of long bean. Oh my goodness. ส้มเห็นว่าข้าวโพดมันสวยดีก็เลยเรียกทีมมาด้วย มาดูด้วยกันค่ะ โอ้โห สีนี้นะคะ วันนี้ทีมเขาใส่เสื้อกลับด้านด้วยค่ะ บอกให้เปลี่ยนแล้วก็ไม่เปลี่ยนทุกคนดูสงสัยเป็นแฟชั่นนะคะ เดี๋ยวส้มจะลองเอาไปโพสต์ขายดูว่ามันขายได้ไหม บางคนเอาไปตกแต่งวันฮาโลวีนกันนะคะ นี่ <laughs> ดู อันนี้สีสวยมาก Beautiful. ว้าว ดำปี๋เลยเป็นสีม่วงหรือสีดำ purple or black?
Looks purple to me.
Purple. It's okay, but I think it will dry out ฮะ ทีมตัดออกนะคะ มันมีเชื้อราอยู่ตรงนั้น ต้องลุ้นตลอดว่ามีอะไรนะคะ สีอะไร เดี๋ยวทีมจะช่วยเปิดว่าสีอะไร <laughs> สีแบบนี้ค่ะ How come you different? Even that one is totally purple. <laughs> ส้มพาทีมเล่นอะไร เหนื่อยมากๆเลยว่าจะมาถึงตอนเที่ยงตอนนี้บ่ายโมงแล้วค่ะทุกคนทั้งเหนื่อยทั้งร้อนทั้งหิวน้ำก็หมด <laughs> เอาน้ำมาไม่กี่ขวดนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ส้มจะพาทุกคนมาดูว่าได้อะไรไปบ้างนะคะ ก็คือถั่วฝักยาวเต็มกล่องเลย ถั่วฝักยาว <laughs> นี่เก็บไว้เอาเมล็ดพันธุ์นะคะ เต็มกล่องเลย ผักบุ้งเต็มกล่อง ต้องไปแยกออกนะ นี่ต้องคัดออกดีๆนะคะ แล้วก็ขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่าย มีน้ำเต้ามาด้วยนิดหน่อย แล้วก็ได้บวบนะคะ แคนตาลูป ข้าวโพดนี่แหละ ข้าวโพดเยอะเลย แล้วก็นี่นะคะ พวกฟักแฟงแล้วก็แตงกวานะคะ ทีมบอกว่าเดี๋ยวเขาจะถอยรถมาเอามาใส่ของตรงนี้นะคะ ตอนนี้หิวมากเลยนะคะ ทีมพากินแคนตาลูป <laughs> หวานมากๆ นี่ค่ะแคนตาลูปเราปลูกเองนะคะ ลูกเล็กหน่อยนะคะ น้ำไม่พอแต่ว่าเดี๋ยวเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้เพราะมันหวานมาก หวานเลย สงสัยเพราะว่าน้ำไม่พอมันถึงหวานเนาะ ส้มชอบกินแคนตาลูปหรือว่าแตงไทยอะไรเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ชอบใช้ช้อนตัก แต่ว่าทีมชอบใช้ช้อนตัก ถอดหมวกออกแล้วหัวฟูเลยนะคะ มีซื้อรถคันใหญ่มาเพื่อความรกโดยเฉพาะ <laughs> รกมากเลยข้างหลัง มีผักมีอะไรเต็มอยู่นะคะ อุปกรณ์การทำสวนเนาะ วันนี้ส้มและทีมก็เหนื่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมและเป็นกำลังใจให้เราเสมอมาจ้า สวัสดีค่ะ